สวัสดีครับก็ ดูไปแล้วนะฮะกับ Boonboomger นะครับ ตอนที่ 5 นะฮะก็ 5 ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เลยขอมาพูดถึงหน่อยละกันว่าหลังจากดูไป 5 ตอนแรกแล้วรู้สึกยังไงนะฮะ ก็ดูแล้วก็เป็นขบวนการที่น่าล้อนะครับผมเพราะว่าเขาน่าล้อนะ นี่เป็นไงมีมุกนิดนึง <laughs> อย่างที่เคยพูดไปในไลฟ์นะฮะด้วยความที่ เขาพาเราไป ดูความแปลกใหม่มาประมาณ 3 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ไอเซนไคเจอร์ที่เป็นแมสคอตนะฮะแล้วก็พอมาเป็นดงเนี่ยที่เขาพาเราไปโอ้โหไปแหกขนบไปนั่นโน่นนี่อะไรประมาณนี้นะจนมาถึงคิงโอเจอร์นะฮะ มันก็ ทำให้น่าวิตกนะแฟนๆเซนไตหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าแล้วมันคือมัน peak แล้วไงแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะต้องส่วนใหญ่ถ้ามัน peak แล้วต่อมามันจะ drop อะไรประมาณนี้นะแล้ว Boonboomger จะพาไปทางไหนล่ะปรากฏว่าก็พาเรากลับเข้าสู่วิถีแห่งเซนไต แบบเซนไตอาจจะก็ประมาณยุคใหม่นะเซนไตแต่ยุคใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่เห็น ขบวนการเซนไตที่แบบมียานพาหนะ มานานแล้วเหมือนกันนะฮะนานมากแล้วนะ อันนี้เขาก็เลยเปิดตัวมาก็ด้วยความที่เขาเป็นแบบขบวนการล้อแม็กรถซิ่งอะไรอย่างนี้นะแน่นอนเราก็เห็นรถนะฮะถึงแม้ว่า ดูตอนล่าสุดจะไม่ค่อยได้ใช้รถแล้วนะแต่ว่าคือมันก็รู้แหละว่าอ่ะมันมีรถแล้วมันก็นั่งกันได้นะฮะแม้ว่าจะเป็นรถธรรมดาไม่ได้แบบว่า แต่งให้มันดูวิลิศมาหราอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่ามียานพาหนะนะฮะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นฐานทัพลับ ฐานทัพลับที่ คือที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ออกตัวก่อนนะผมเนี่ย พูดถึงในฐานะของคนที่ดูนะฮะดูบ้างไม่ดูบ้างนะแล้วก็กลับมาดูแบบว่าค่อนข้างต่อเนื่องนี่ก็เป็นขบวนการที่3แล้วนับจากดงมานะที่ดูแบบดูมันต่อเนื่องทุกตอนนะแต่ว่า2ขบวนการที่ผ่านมานี่คือดูจบนะแล้วก็เหมือนกับเริ่มกลับมาติดดูเซนไตอะไรประมาณนี้ ในขณะที่ไอ้พวกโชวะเนี่ยเราดูมันเกือบทุกขบวนการเลยดูแบบตามฟรีทีวีนะฮะช่อง3579พวกนี้นะก็ดูมันจนแบบว่าดูให้มันจบอ่ะได้กี่ตอนก็ว่าไป เรารู้สึกว่าอันเนี้ยพอมันกลับมามีฐานทัพมาแบบว่าเป็นขบวนการแต่ว่าตอนแรกเขาก็เปิดตัวมา3นะแต่เขาก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะมี5คนนะฮะ ความรู้สึกแบบเดิมๆที่ได้เห็นขบวนการแบบว่าหัวเงาเงามันปราบแล้วก็มีหลากสีออกมาต่อสู้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยมานานมากแล้วแล้วอันนี้เขาก็ กลับมา ทำให้เรารู้สึกคิดถึงตั้งแต่ตอนแรกเลยนะเพราะว่ามันไม่มีการแบบว่าสรรพนามขานชื่อก่อนที่จะทำการต่อสู้อะไรเงี้ยพอแปลงร่างเสร็จปุ๊บต้องขานชื่อแล้วก็มีท่าระเบิดตุ้มต้ามอะไรเงี้ยไม่เห็นนานเหมือนกันหรือไม่ก็ถ้าจะเห็นมันก็จะแบบ เอาไปไว้ตรงท้ายเอาไปไว้อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำมีมาล้อกันนะพอมาถึงอันนี้ปุ๊บแบบโอ้โหมันตามสูตรแบบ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 อย่างนี้เลยอะ เราก็ มันได้ความรู้สึกเก่าๆกลับมาเหมือนแบบได้เจอเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่ดูแล้วก็รู้สึกลุ้นตามจากการที่เป็นแฟนที่ห่างหายนะว่าอะไรอีก2คนเนี่ยพี่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ครับ จนมาเนี่ยมาดูถึงตอนที่5นี่ก็คือก็เปิดตัวพี่สีดำแล้วทีนี้ก็จะเหลือแต่คุณสีส้มที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะฮะแล้วที่ผ่านมามันมีการขานชื่อกัน3คนใช่ป่ะทีนี้ปรากฏว่าพอสีดำมาเพิ่มว่ามันก็มีการขานชื่อเพิ่มนะฮะ แล้วก็ในตอนที่5เนี่ยตอนล่าสุดเนี่ยที่เรารู้สึกเราชอบเป็นพิเศษก็คือว่าในโชวะยุคเก่ามันจะมีการขานชื่อแล้วมันก็จะมีการทำท่านึกออกป่ะในตอนที่4เนี่ยมันมีให้ดูที่แบบว่าพอพูดเสร็จใช่ป่ะแล้วเขาก็จะหันมาทีคนฟึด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 อย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ย ชอบไอ้อย่างงี้ชอบมีการหันแล้วฟึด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 แล้วก็กล่าวขานชื่อขบวนการอะไรเงี้ยชอบชอบชอบอันนี้ชอบว่ามันคิดถึงอันเก่าๆดีนะคือในยุคเก่าๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบ มันก็จะมีแบบท่าค่อนข้างเยอะนะพอเรามาโตเนี่ยผมก็เคยคุยกับเพื่อนนะเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยมึงแบบตอนเด็กๆดูรู้สึกสนุกมากเลยทำไมพอโตมานี่แบบว่าโอ้โหกว่าจะสู้ได้นะมันต้องแปลงร่างพูดแล้วมันต้องทำท่าพูดชื่อตัวเองทีละคนแม่งสัตว์ประหลาดมันรอหรือไงวะอะไรคือเดี๋ยวนี้มันก็มีการแบบทำเขียนบทมาให้มันล้อเลียนอะไรพวกนี้นะ อันนี้เราก็ชอบอยู่เหมือนกัน แล้วพอทำเตรียมต่อสู้ก็ระเบิดตู้มอะไรเงี้ย ทำให้เรารู้สึกเรารอดูเลยนะว่าเดี๋ยวพอมันมี5คนปุ๊บเนี่ยมันก็ต้อง มีการขานชื่อคนที่5แล้วก็แบบมันจะมีท่าอะไรเปลี่ยนไหมมันจะมีอะไรปรับไปอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็รอดูอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ หุ่นยนต์ที่ แต่หุ่นยนต์นี่มันติดเป็นสมัยใหม่นะเพราะว่ามันไม่ใช่การเอารถ ตอนแรก3คันมารวมร่างแล้วก็พอมาเป็น5คันก็เอามารวมร่างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยไงมันเป็นแบบหุ่นตัวเดียวแล้วรถอื่นๆใดๆเนี่ยมันเป็นเหมือนแกดเจิตเอามาใช้ประโยชน์ใช้สอยที่แบบแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหุ่นในเราก็เลยเฉยๆหน่อยเพราะว่าเราจะกรี๊ดมากถ้าหากว่ามันเป็นรถ5คันแล้วมาประกอบนะเพราะว่าไอการใช้เอามาแปะๆเนี่ยอันเนี้ย โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะคือในแง่ของของเล่นมันก็คงจะสนุกนะกับการที่มีหุ่นแล้วก็มีหลายคันมาสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเล่นเนี่ย เด็กเล่นสนุกไหมผมว่าเด็กเล่นสนุกแต่ว่าเราอะในวัยเนี้ยเราไม่ได้แบบสนุกไปกับการแบบสลับเปลี่ยนรถอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแบบสมัยเป็นเด็กแล้วนะคือเล่นเนี่ยมันก็มีแหละเพียงแต่ว่าเรารู้สึกเราชอบเล่นที่แบบประกอบร่างอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่แบบเป็นหุ่นตัวหนึ่งแล้วก็มาสลับเปลี่ยน part อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันเราไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนั้นเราก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยว้าวกับหุ่นยนต์ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของ เนื้อเรื่องหรือว่า character หรือว่าสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ย อันเนี้ยชอบนะชอบเพราะว่าไม่ได้รู้สึกเสพความเป็นเซนไตอะไรอย่างนี้มาพอสมควรแล้วก็เหมือนกับเห็นตัวอย่างตอนหน้าตามข่าวที่เขาว่ามานะฮะว่ามันจะเปิดตัวตัวละครใหม่ทางฝั่งร้ายนะฮะแล้วก็เหมือนกับจะเป็นคู่ปรับของสีแดง อันเนี้ยก็แบบ มันก็ต้องแบบมีอย่างนี้นะมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยในเซนไตยุคเก่าๆหรือว่าจริงๆมันก็ไล่มาเรื่อยๆมันก็จะมีแบบอย่างนี้มาเรื่อยๆนะที่เป็นคู่ปรับนะฮะอันนี้ไม่นับในดงนะ <laughs> ในดงที่แบบว่าตอนแรกก็เหมือนจะเป็นคู่ปรับกันเลยแล้วตอนหลังคือแบบมันก็พากันไปรั่วนะ <laughs> อันนั้นไม่นับ
ในเรื่องของสีที่เขาเลือกมานะครับมันก็จะไม่มีสีเหลืองนะ ทีนี้เราลองมาคิดกันเล่นๆดีกว่าครับเพราะว่าแน่นอนครับตามขนบใหม่นะมันก็ต้องมีนักรบคนที่6อาจจะ7 8 9อะไรก็ว่าไปนะทีเนี้ยคนที่6เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสีอะไรดี อาจจะเป็นสีเหลืองก็ได้หรือว่าถ้าเป็นสมัยนี้นิยมที่จะเป็นสีทองหรือสีเงินนะฮะ หรือว่าเขาจะฉีกมาเป็นสีเขียว คุณคิดว่าน่าจะเป็นสีอะไรฮะแต่ด้วยส่วนตัวนะผมว่าน่าจะทองนะ
ก็ถือว่าสนุกนะฮะสนุกต่อเนื่องนะมันดูแบบมันไม่แผ่วอะดูแบบมันไม่ drop อะนะฮะ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆขอให้มันสนุกไปจนจบนะเพราะว่าเราก็ว่าเราก็จะตามดูทุกตอนอีกเหมือนกันนะสำหรับขบวนการหน้าหลอบุญบูมเจอร์นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยว ทำมันไปถึงครึ่งเรื่องอะไรยังไงหรือว่ามันจะผลัดเปลี่ยนองค์หรือมีอะไรว้าวๆไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่สำหรับ5ตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าก็ สนุกตามขนบของเซนไตนะครับผมน่าติดตามต่อไปเหมือนกันนะฮะ